รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ เที่ยวไหนดีครับ หลังจากครั้งที่แล้วนะครับ ตอนที่หนึ่งนั้น ซี อี โอ ของเราครับ อยากจะไปเที่ยวมากๆมากๆครับ ผมก็เลยต้องพาไปเที่ยวครับ แต่เราครับตั้งเงื่อนไขกันว่าต้องเที่ยวกันในทริปนี้ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ แล้ว ซี อี โอ ก็บอกว่าโอเค ไปก็ไปเต็มใจไปบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ แล้วเราก็เดินทางไปถึงที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นพร้อมสายฝนที่โปรยปลายกันพอสมควรครับ เราไปติดตามตอนที่สองกันดีกว่าครับว่าตอนที่สองนั้นจะสนุกและบันเทิงแค่ไหนไปติดตามกับเที่ยวไหนดีเขื่อนศรีนครินทร์ตอนที่สองได้เลยครับ ตื่นได้เหรอ อืม นอนหลับ ค่ำแต่กลางคืนก็ไม่หลับหรอก
ไม่หลับเลย
กลางคืนแล้วไม่อยากนอน กลางวันเช้ามาก็ไม่ตื่น โธ่
จ้า
หลังจาก ซี อี โอ ตื่นขึ้นมาแล้วครับ เราก็วางแผนไว้ว่าเราจะขับมอเตอร์ไซค์ไปดูที่แพขนานยนต์ครับว่ามันเป็นอย่างไรครับ เราก็เดินทางกันไปเลยครับ ระยะทางครับจากห้วยแม่ขมิ้นนะครับ ไปยังแพขนานยนต์ระยะทาง แปดจุดสี่ กิโลเมตรครับ ใช้เวลาเวลาไปกลับประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเต็มๆครับ กลางสายฝนครับ ต้องขออภัยที่เราไม่ได้ถ่ายเส้นทางมาด้วยวิดีโอครับ แต่เป็นรูปมาให้ดูครับว่ามันทุลักทุเลอย่างแค่ไหนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าต้องถอดรองเท้าเลยทีเดียวครับ เพราะว่าทางที่ไปนั้นเละเทะมากนะครับ แต่ต้องขออภัยจริงที่เราไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาเสียดายมากจริงๆครับ ก็เข้าช่วงมื้อเย็นนะครับ ตอนนี้หลังจากพระอาทิตย์ตกลับขอบฟ้าไปแล้วมืดไปหมดรอบด้าน ก็จะมีเต็นท์นะครับที่ได้ได้ทำอาหารกินแล้วเราก็ทำอาหารกินแบบง่ายๆครับ ก็คือ
จ้า
นี่ครับ
ต้ม สุกี้ กะหล่ำ กัน ง่ายๆครับ
นี่หมูนุ่ม
<laughs>
เป็นไงเป็นไง
นี่ครับ หมูนุ่ม
ไส้กรอก นี่
นี่ ใครเป็นเชฟนะ
พิเศษ
อ่ากินแค่นี้แหละ
ฉันไม่สิฉันไม่สิ
แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ อากาศตอนนี้น่าจะอยู่ราวๆประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ได้ เพราะว่าเรานั่งอยู่ข้างนอกเนี่ย เขาไม่ออกมาข้างนอกเพราะว่าเขาหนาว
หลายคนเคยถามผมครับว่าขับมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวไกลขนาดนี้นะครับ ไม่ทรมานตัวเองบ้างเลยเหรอครับ แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่ามันคือความชอบครับ เราชอบ ชอบที่จะท่องเที่ยวครับ ชอบที่จะผจญภัย ชอบที่จะอยู่กับธรรมชาติ และชอบที่จะท้าทายกับสิ่งที่หลายๆคนบอกว่ามนุษย์ทำไม่ได้ครับ หลายคนครับ ไม่ทำเพราะกลัว กลัวที่สร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง กลัวเพราะคนอื่นพูดให้เรากลัว กลัวเพราะเราไม่อยากออกไปจากคอมฟอร์ตโซน ถ้าความกลัวครอบงำคุณครับ มันจะทำให้ชีวิตคุณ ไม่สามารถที่จะก้าวออกไปข้างนอก ไปหาสิ่งที่งดงามและสิ่งที่คุณต้องการได้ครับ สิ่งที่คุณเห็น มันไม่ได้ลำบากอย่างที่คุณคิดครับ แต่มันก็ไม่ได้สบายเหมือนที่คุณนอนอยู่บ้านครับ ทำเถอะครับ ออกไป ตามฝันหรือตามสิ่งที่คุณตามหา หรือสิ่งที่คุณชอบ ก่อนที่วันหนึ่งคุณจะพูดว่า ไม่น่าเลย รู้อย่างนี้ฉันทำไปตั้งนานแล้วครับ
Good morning ตอนเช้านะครับ อันนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงครับ เริ่มเห็นแสงลำไรลำไรจากไกลๆจากฟากนู้นครับ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยครับ อากาศไม่ค่อยหนาวครับ แต่ก็ถือว่าสบายๆเย็นๆ
เช้าวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ ก็เลยโชคดีครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัวขึ้นน้ำตก เจ็ดชั้นของน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นกันครับ
ก็ตอนนี้นะครับ เรากำลัง จะ เดินเที่ยวครับ ห้า ชั้น เอ้ย ชั้นที่ห้า แล้วก็หก เจ็ด ของน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับ ซึ่งเมื่อคืนครับ เรามานอนกางเต็นท์อยู่ที่ชั้นที่สี่ ก็ต้องบอกก่อนว่าเห็นบรรยากาศไหมครับ ชุ่มฉ่ำเปียก แฉะ ไปหมดเลยครับ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายรูปบรรยากาศของเต็นท์ให้ดูครับ แต่ว่าก็เห็นว่าเรากางเต็นท์เก็บเต็นท์อุ้ยกางเต็นท์เก็บเต็นท์เรียบร้อยเนาะ อุ้ยเกือบลื่น กางเต็นท์เก็บเต็นท์เรียบร้อยนะครับ อันเนื่องมาจากว่าคือฝนมันก็แบบ คือเก็บหนีฝนด้วย แล้วก็ <laughs> กางหนีฝนด้วยนะครับ เพราะว่าฝนเนี่ยมันก็มาเป็นระลอกระลอกเนาะ คือมันมาตามเมฆอะ เมฆมันมาปุ๊บมันก็ตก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 แล้วมันก็หยุดตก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 แล้วก็หยุดอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนนะครับ แต่พอหลังฝนตกมันก็ดูโอเคนะ อากาศมันก็ดูสดชื่น ดี นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเดินไปอีก เขาบอกว่าประมาณกิโลกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลจะครบถึงเจ็ดชั้น นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินดูบริเวณรอบๆ แล้วก็ ดูบรรยากาศกันเลยไป หลังจากที่เราเดินเข้ามาได้สักพักหนึ่งนะครับ
นี่มันจะมีสัตว์ประหลาดด้วยวะ
ต้องบอกก่อนว่าอากาศก็ เย็นสบายๆครับ ซึ่งระยะทางเดินจากชั้นที่สี่ไปถึงชั้นที่ เจ็ดนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรนะครับ เป็นเส้นทางที่ ศึกษาธรรมชาติ แล้วก็เป็นทางดินที่แบบไม่เละเทะ เพราะว่าเขาทำให้เราเดินก็โอเคเนาะ ถือว่าโอเค แต่ว่าเราอาจจะมีมือปัดปกใบบวกมาบวกมาบวกไป เพราะว่าเขาบอกช่วงนี้มันจะมีแมลงชนิดหนึ่งครับ ผมก็ไม่ได้ถามเขาแมลงอะไรครับ มันจะออกมาเยอะเพราะว่า มันจะมาตอมหน่อไม้ เขาบอกมันจะมาตอมหน่อไม้ก็เลยดูเยอะครับ มันก็ตอมเราด้วยตอนนี้ <laughs> นะครับ เพราะในนี้ถือว่าเป็นป่าไผ่ที่แบบ อุดมสมบูรณ์มากครับ ตลอดข้างทางครับที่เราผ่านมานั้นก็จะเห็นแบบ เป็นต้นไผ่สองข้างทางเยอะมาก แล้วก็ อ่ามีชาวบ้านนะครับ ที่ทำมาหากินอยู่แถวบริเวณนี้ นะครับ ก็ มาเก็บหน่อไม้ไปทำกินด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิถีชาวบ้านที่อยู่บริเวณแถบนี้ ทั้งหมดนะครับ ผ่านมาก็ถือว่าทางทางเข้ามาไม่ถือว่าลำบากนะครับ รถยนต์รถเก๋งรถอะไรเนี่ย ก็สามารถเดินทางเข้ามาได้ เพราะว่าถนนเป็นถนนดำเนาะ แต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในช่วงฝนตกนะครับ เพราะว่าบางช่วงเนี่ยก็เป็นทางดินสไลด์บ้าง ต้นไม้ล้มบ้าง นะครับ เนาะ โอเค ตอนนี้เราเดินมาถึงชั้นที่ ห้าแล้วครับ ชั้นที่ห้าเขามีชื่อว่าไหล จนหลงครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์นั้น น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับ จะมีชื่อที่คล้องจองกันครับ ชื่อคล้องจองกัน แต่ว่าชื่อมันก็ ไล่เรียงยังไงก็ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างหน้า เพราะว่า จำไม่ได้ นะครับ นี่ครับ ชั้นที่ห้าครับ ไหลจนหลง ใน
เรามาทำความรู้จักชื่อครับของน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นทั้งเจ็ดชั้นดีกว่าครับ ชั้นที่หนึ่งครับชื่อว่าดงว่านครับ ชั้นที่สองชื่อว่าม่านขมิ้น ชั้นที่สามวังหน้าผา ชั้นที่สี่ฉัตรแก้ว ชั้นที่ห้าไหลจนหลง ชั้นที่หกดงผีเสื้อ ชั้นที่เจ็ด ร่มเกล้าครับ ซึ่งชื่อทั้งเจ็ดชั้นเนี่ยนะครับ มันมีความคล้องจองกันต่อเนื่องกันนะครับ ถ้าใครนะครับไม่เคยไปไปดูได้ครับที่ป้ายที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ เพราะชื่อเนี่ยฮะเขาคล้องจองกันทั้งเจ็ดชั้นเลยนะครับ
ตอนนี้เราถึงชั้นที่หกแล้วครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า ถ้าน้ำมันใสนะ มันจะสวยมาก ดูดิ แบบ ลงมาน้ำแบบ ชั้นนี้ครับ ชั้นที่หกนะครับ ชื่อว่า ดงผีเสื้อครับ ซึ่งชั้นที่ห้าเนี่ยมันชื่อว่า ไหลจนหลง แล้วก็มาชั้นนี้คือดงผีเสื้อ นะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางไปชั้นที่เจ็ดกันต่อ เดินมาก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ อากาศเย็นๆ เนาะสุดท้ายก็ ร่มเกล้า ชั้นสุดท้ายของการ เดินทางมาถึงที่ห้วยแม่ขมิ้น จะบอกว่าโอ้โห ถ้าน้ำมาเยอะนี่มันน่าเล่นมากเลยนะ โอ้โห สุดยอดอะ จริงๆ ถ้าน้ำมาเยอะมันน่าเล่นมากเลยอะ
และในที่สุดนะครับเราก็เดินมาถึงชั้นที่เจ็ดของ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ แต่ตามจริงแล้วครับ รางวัลของนักเดินทางมันไม่ใช่เป้าหมายที่เราเดินทางไปครับ แต่มันเป็นการเรียนรู้สองข้างทางที่เราจะเดินทางไปต่างหากครับ มีคนเคยกล่าวไว้ว่า เวลาเด็ก เรามีแรง ไม่มีเงิน มีเวลา เราก็ไม่กล้าไปเที่ยว เมื่อเราโตมาเป็นผู้ใหญ่ เรามีแรง มีเงิน แต่ก็ไม่มีเวลาไปเที่ยว เมื่อเราเข้าสู่วัยชราภาพ เราไม่มีแรง เรามีเงิน เรามีเวลา แล้วเพื่อนๆ จะเลือกช่วงเวลาของชีวิตไหนที่เพื่อนๆ จะเดินทางครับ เพราะเราใช้ชีวิตแค่หนึ่งวินาทีครับ หนึ่งวินาทีที่เพื่อนได้ดูคลิปนี้ หนึ่งวินาทีที่เพื่อนจะตัดสินใจเดินออกไปตามหาสิ่งที่ชอบและสิ่งที่ฝัน อย่ารอที่จะให้เวลาผ่านไปโดยที่เราไม่กล้าที่จะเดินออกไปสู่โลกภายนอกครับ และติดตามในตอนหน้าครับ กับการที่เราขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามเขาโจด เขาที่ทดสอบนักขี่มอเตอร์ไซค์ที่บอกว่าเจ๋งแน่จริงผ่านเขาโจดให้ได้ นี่คือเส้นทางที่โหดที่สุดเส้นทางหนึ่งในประเทศไทย ติดตามในตอนหน้าครับกับการขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามเขาโจด วันนี้เที่ยวไหนดีลาไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ